โอ้โห ห้าล้านนะท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้นะครับ ผมต้องการเงินอีกล้านสองนะเพื่อมาซื้อมันนะครับ โอเคก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะผมพวกผมอีกแล้วนะ ROTIGAMER นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Retail Tycoon สอง ให้น้องๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับโอเคนะต่อจากครั้งก่อนนะครับที่ผมได้สอนพนักงานเจ้าตัว Finance หรือเปล่าตั้งแต่คลิปไหนนี่แหละอ่ะก็น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับเออเกือบลืมเลย นะผมซึ่งตอนนี้เซิร์ฟ
Ja.
วี ไอ พี ของ Retail Tycoon ภาคสองนะครับเราสามารถรับฟรีได้แล้วนะครับผมโดยที่ กดสร้างเซิร์ฟนะครับผม ถ้ามีเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับก็ให้ renew ไปนะครับ อ่า เข้าได้ไหม ลองรีเว็บดู โอเค inactive อ่าทำไม inactive อ่ะ renew ไปแล้วทุกคน generate ไม่ได้อ่าเฮ้ย bug เหรอ <laughs> ช่างมาแล้วกันอ่าฮะ bug นะครับเอาเป็นว่าคือเซิร์ฟวีมันฟรีนะครับผมซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปรับได้ที่เกม Retail Tycoon สอง นะครับเวลาเรานั่งฟาร์มจะได้ไม่มีคนมารบกวนนะครับผมหรือว่ามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับนะผมมีอัปเดตทุกวันพุธเอ้ยวันพฤหัสเหมือนเดิมนะครับเซิร์ฟฟรีนะครับผม วี ไอ พี นะครับแล้วก็มีอ่า รถไฟใต้ดินเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับสามารถจอดได้เยอะกว่าเดิมเลยนะครับไปหลายเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม อุปกรณ์แต่ว่ามีพวกที่ขุด พวก รถ ซาเล้ง <laughs> นะครับอ่าคืออัปเดตมันเยอะมากนะครับผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับต้องยอมรับไว้ก่อนว่าผมเนี่ยอ่าไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นเกือบจะสัปดาห์ได้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวมีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับเดี๋ยวพี่จะมาไล่ เล่น Retail Tycoon สองนะครับว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับก็ช่วงนี้พี่ก็ติด The Mimic นะ เอ่อติดเกมผีนะครับตอนนี้ก็มาเลยดีกว่า ไปเข้าเซิร์ฟใครก็ไม่รู้แหละนะยืมหน่อยแล้วกัน ก็กลับมาที่เกมกันต่อนะครับผมโหลดไปเลยมีเซิร์ฟวีนะครับโอเคหลังจากล่าสุดนะครับที่ผมสอนใช้กล้องวงจรปิดนะครับผมก็มีหลายคนที่เข้ามาดูเป็นจำนวนเยอะอยู่นะครับสองสามร้อยนี่แหละนะครับก็ผมสำหรับทุกการดูนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับที่เสนออยากให้พี่ทำอะไรก็ตามแต่นะพี่ก็จะเก็บเอาไปคิดนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปให้แล้วกันโอเคก็กลับมากันต่อนะครับหลังจากที่เราได้ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็เป็นเวลาพอสมควรเลยนะครับที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้เป็นเวลาได้สัปดาห์กว่าๆนะครับก็คิดถึงน้องทุกคนนะก็เดี๋ยวจะกลับมาอัพคลิปให้แล้วกันนะครับมีหลายคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มานะผมก็มีสงสัยเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้างนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่มีน้องคนนึงคอมเมนต์มาว่าพี่ครับ
Ja.
สอนพนักงานทุกตัวหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้แหละนะมีคนคอมเมนต์มาอยากให้สอนพนักงานทุกตัวนะว่าแต่ละตัวนั้นความสามารถทำอะไรได้นะผม
Ja.
โอเคนะผมก็จะอธิบายไปคร่าวๆแล้วกันนะวันนี้ก็จะมาสอน วิธีการใช้พนักงานทุกตัวนะครับคลิปไหนที่เคยดูไปแล้วนะผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเคยดูไปก่อนนะครับผมแต่ว่าตัวไหนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็จะอธิบายนะครับผมแล้วก็คลิปนี้อธิบายตัวเดิมนะครับก็ตัวไหนที่มันรายละเอียดเยอะนะครับเดี๋ยวจะเด้งขวาบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับใต้ description นะครับผมอย่างการ์ดนะครับมันต้องเรียนรู้เยอะหน่อยนะครับก็จะมีคลิปด้านล่างสอนแบบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะมาสอนคร่าวๆให้ละกันนะครับก็ไม่เสียเวลานะผมไปโอเคนะผมพนักงานนะครับก็อย่างที่รู้กันนะว่าเกมนี้มีพนักงานด้วยนะครับผมซึ่งพนักงานนี้สามารถใช้ทำงานต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการ์ด security หรือว่าตัวคนขับรถแคชเชียร์การ์ด คน restock พนักงานที่จัดระบบการเงินแล้วก็ตัว manager นะครับผมแต่ละตัวทำอะไรได้และความสามารถมีอะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังกันนะครับโอเคนะผมเปิดมานะครับก็ท่านผู้ชมจะเห็นขวาบนนะครับตรง worker นะครับผมเห็นนี่ใช่ไหมรูปคนซ้อนกันเนี่ยนะครับกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีทั้งหมดอยู่หกตำแหน่งนะครับในร้านเรานะครับผมที่สามารถเรียกขึ้นมาได้นะครับเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมแคชเชียร์นะครับตัวนี้นะครับแคชเชียร์ก็อยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวคิดเงินนะครับแคชเชียร์เนี่ยนะครับให้เรากดจ้างเข้ามาใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ
Ja.
วิธีใช้มันนะครับผมถ้าคุณจ้างเข้ามาเสร็จนะครับเราสามารถจ้างแล้วก็ออกได้ใช่ไหมอ่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่ออยู่หน้าแคชเชียร์เท่านั้นนะครับก็คือไอ้ตัวนี้มันจะทำงานกับไอ้ตัวนี้นะครับระบบของมันก็คือถ้าลูกค้าเลือกซื้อของเสร็จก็จะมาหน้าแคชเชียร์แล้วก็จะคิดตังค์ให้เองนะครับผมส่วนไอ้ตัวนี้เอามาจากไหนนะครับตัวแคชเชียร์นี้เอามาจากไหนนะครับกดไปที่รูปค้อนนะบิวนะผมแล้วก็หาคำว่า customer service นะครับจะมีสามตัวแคชเชียร์ให้เลือกนะครับผมซึ่งแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลือกได้เลยนะตามใจชอบนะครับผมอันนี้เป็น checkout counter นะครับก็น่าจะช้า แล้วก็เล็กกว่านะครับผม ก็คือตัวระยะเวลาน่าจะนานกว่านะครับแล้วตัวต่อไปคือ check out register re register นะครับผม ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ก็คือตัวที่ผมใช้อยู่นี่แหละนะแล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะครับผมพนักงานยืนได้นะครับพนักงานตัวแคชเชียร์จะทำงานได้กับสองตัวนี้เท่านั้นนะครับทุกคนถ้าใช้กับเครื่องนี้ไม่ได้นะครับ self checkout นะผมตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้คือลูกค้าจะมาเช็คเองนะผมก็คือเดินมาแล้วก็เอาของหยิบเองใส่เองทั้งหมดนะครับซึ่งตัวอย่างวิธีใช้ก็มีให้เห็นเยอะนะฮะซึ่งหลายคนที่ไม่อยากจ้างพนักงานก็ใช้ตัวนี้นะผมข้อเสียของมันคือมันจะช้านะครับแล้วก็มันจะนานหน่อยนะครับเวลาลูกค้ามาต่อกันเยอะนะครับมันจะต่อเป็นแถวเอียดเลยนะครับและดาวเราจะลดนะผมมันช้านะฮะ ซึ่งแนะนำให้ใช้เนี่ยจะเป็นตัว Check Out Register นะครับผมแล้วก็จ้างแคชเชียร์มานะครับมันจะทำให้เราเนี่ย สามารถจ่ายของได้เร็วขึ้นนะครับคนจะได้ต่อแถวไม่เยอะนะครับผมโอเคนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับ Restocker นะครับผมตัว Restocker เนี่ย ก็ตามชื่อเลยนะครับ Stock ก็คือของนะครับผม Restock ก็คือรีของให้เองนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะสมมติว่าถ้าเรามีของอยู่เนี่ย ใน Stock Shelf เนี่ยนะครับผมมีของที่ขายอยู่คือสมาร์ทโฟนนะครับผมก็คือเป็นของอิเล็กทรอนิกส์นี่คือของ small electronic นะครับ ไอตัวเนี้ยมันหมายความว่าถ้าเรามีของอยู่อะนะครับแล้วในโต๊ะตรงเนี้ยของหมดตัว restocker จะนำของในสต็อกเราตรงนี้มาหยิบใส่ให้นะครับจะเห็นว่ามันจะลดนะตรงนี้เนี่ย จำนวนมันลดนะผมอ่าก็มีแค่นี้เองนะครับก็แค่หยิบของในสต็อกมาใส่นะครับสมมติว่าคุณมีหกกระตู้ แล้วคุณมีของหกสิบอัน มันก็จะหยิบใส่ให้ครบทุกตู้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่เอาสต็อกมาใส่เฉยๆนะครับแต่ก็ถ้าใครที่แบบ เอ เอฟ เค แล้วขี้เกียจเอาของมาใส่นะครับถ้าเราไม่มีของแล้วก็ไม่มีของขายนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ต้องจ้าง restocker นะครับเป็นตัวเติมสต็อกให้เองนะครับผมซึ่งเลเวลห้านะครับจะเพิ่มความเร็วในการเติม หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเวลอื่นไม่รู้เท่าไหร่นะครับโอเคส่วนตัวต่อมานะผม manager นะครับเจ้าตัว manager นี้นะเป็นตัวผู้จัดการนะครับผมซึ่งจะจัดการพวกสต็อกต่างๆ หรือว่าการซื้อของนะตัวนี้สามารถใช้ซื้อของได้นะครับผมแล้วก็ ใช้ซื้อของเพื่อให้ตัว restock นะมาเติมนะผมมันเกี่ยวกันนะ ถ้าเราซื้อของด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ restocker เติมให้ แต่ถ้าเราอยากให้มันซื้อเองด้วย เติมเองด้วย ซื้อ manager มาด้วยนะครับผมเจ้าตัว manager นั้นจะสามารถใช้ทำงานกับโต๊ะนะครับจะเป็นโต๊ะของพนักงานนะครับผมก็ทำห้องไว้นะครับสำหรับพนักงานเท่านั้นนะครับผม โอเค เปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็นมันนั่งทำงานอยู่นะครับนี่คือตัว manager นะครับ แมรี่นะ เอ้แมรี่เบลนะครับซึ่งตัวนี้นะผมสามารถใช้ซื้อของสต็อกที่เราต้องการได้นะครับแต่ ความสามารถมันซื้อยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับไม่แน่ว่าอาจจะแบบกดซื้อมาให้หรือยังไงนะครับ เพราะปกติเนี่ยผมซื้อผมก็จะกดตรงนี้แล้วก็ซื้อเอานะครับแต่มันมันจะซื้อให้เองนะ นะผมมันจะซื้อของที่เราต้องการให้เอง ไม่ว่าจะเป็นของที่เราวางขาย หรือว่าของที่ว่าต้องวางสต็อกนะครับเจ้าตัว manager นี่ความสามารถซับซ้อนนะครับก็รู้แค่ว่ามันซื้อของให้เองนะผมส่วนเลเวลห้าได้อะไรนะครับ speeding limit บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ speeding แปลว่าการส่งนะ limit ก็คือจำนวน เท่าที่มันให้ได้ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันแปลว่าอะไรนะ เพราะว่าผมไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงมันนะครับ แต่ผมแค่อ่านแล้วก็รู้ว่ามันสามารถเติมสต็อกให้เราได้นะครับ โดยการมาเลื่อนด้านล่างนะผม ก็คือจำนวนสต็อกที่ว่าจะซื้อนะครับ ผมก็ปรับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้มันขายไปเรื่อยนะ แล้วก็มี instant delivery นะครับ ก็คือน่าจะซื้อของกันแหละนะครับ เพราะว่ามีเจ้าตัวขนส่งแบบเร่งด่วนด้วยนะครับ ก็สามารถ สามารถสั่งแบบเร่ง หรือว่าสั่งแบบ ไม่เร่งก็ได้นะครับ ถ้าเราสั่งแบบไม่เร่งด่วนนะครับ แล้วก็เอาของมารับเอง แต่ถ้า instant ก็คือของจะเข้าตู้เราเลยนะครับผม พร้อมขายเลยทันที นะครับ โอเคแล้วผมสำหรับ manager นะประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนตัวต่อไปการ์ดนะครับ ตัวนี้ผมเคยสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อหลายวันที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เจ้าตัวการ์ดก็คือการ์ดนั่นแหละนะ ก็คือตัวที่กันโจรไม่ให้มาจับ เอ้ย กันโจรไม่ให้ขโมยของ นะครับ การ์ดแต่ละตัวก็มีความสามารถเหมือนเหมือนกันนะ เอ่อ มี movement speed นะครับ เมื่อเลเวลเพิ่มนะผม ก็มีหน้าที่จับโจรแค่นั้นแหละนะครับ เวลาโจรเข้ามานะผม การ์ดก็จะวิ่งมาจับนะครับ ซึ่งตัวการ์ดเนี่ย สามารถทำงานกับกล้องวงจรปิด รั้วไฟฟ้าทำงานกับไอตัวเตือนนะสัญญาณเตือนภัยนะครับผมว่ามีโจรบุกร้านนะครับการ์ดก็จะมาจับให้นะครับผม โอเคแล้วลืมบอกไปนะครับตัว Restocker นี่ ไม่จำเป็นต้องหาโต๊ะหาอะไรให้มันทำนะ นะครับผมซึ่งแต่ละตัวจะมีของให้ใช้นะครับผมก็ลืมบอกไปนะผมว่า ตัว Restock นี้ไม่มีของให้ใช้นะครับแต่ว่าตัว Manager นะผม ตัว Manager เนี่ยต้องใช้โต๊ะทำงานเท่านั้นนะครับ แล้วแต่ใครจะทำห้องนะผมทำนะผมห้องก็จะแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลย นะ ส่วนตัวโต๊ะนะผมก็จะอยู่ ตรงบริเวณ Infrastructure นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวโต๊ะพนักงานตรงนี้ นะครับผมอันนี้คือโต๊ะนะ desk นะครับผมสามารถใช้ได้ทุกพนักงานเลยนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนปรับข้างๆทางซ้ายล่างอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นว่ามีคำว่า manager อยู่ นะครับก็คือเป็นโต๊ะสำหรับผู้จัดการโดยเฉพาะเลยนะครับ ปรับมาอีกก็จะเจอ finance revision นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับตัวคิดดอกเบี้ยนะครับคิดเงินนะก็สำหรับเท่านี้นะครับ manager ของที่ต้องใช้นะครับผมอีกสองตัวสุดท้ายนะครับก็ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับในสองคลิปนะครับผมใครที่อยากเห็นรายละเอียดของสองตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆแล้วกัน นะครับอันนี้ก็คือ delivery driver นะครับคนส่งของ ก็ตามชื่อเลยคนส่งรถบรรทุกนะครับทำที่จอดทำอะไรให้มันก็จะไปส่งให้อัตโนมัติเมื่อเจ้าตัว manager สั่งของ ตัว delivery ขนส่งเสร็จปุ๊บ restock เติมสต็อกให้ เข้าที่ แคชเชียร์นะครับลูกค้าเข้าร้านมาซื้อของ เช็คกับแคชเชียร์เราได้ตังค์นะครับผม แล้วก็การการโจรขโมยของนะครับการของเสียหายจ้างการ์ดมานะครับมาจับโจร ก็สี่ตัวนี้ทำงานพร้อมกันหมดนะครับในร้านร้านหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวพิเศษเสริมนะครับผมก็แล้วแต่ใครว่าจะเอามานะนะครับซึ่งผมความสามารถมันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมบอกตรงนี้ก่อนว่าผมไม่มั่นใจมากเลย นะครับสำหรับเจ้าตัว Finance Revision นะครับผม Finance ก็เกี่ยวกับการเงินนะครับรู้สึกจะเป็นการให้ยืมดอกเบี้ยกู้เงินนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นความสามารถพิเศษของเอ่อเพิ่มเข้ามานะครับก็คือคิดดอกเบี้ยนะครับสำหรับคนที่ขายของแพงๆเยอะๆนะครับมันอาจจะไม่มีตังค์ซื้อนะผมลูกค้าเรานะครับมีแต่บัตรเครดิตตังค์ในธนาคารหรือว่าการกู้ยืมอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถสร้างตัว Finance Revision นะครับผมซึ่งโต๊ะของมันเนี่ยจะแยกนะครับ แยกกับตัว Manager นะครับหรือว่าคนจัดการร้านนี่ มันก็จะแยกกันตรงนี้นะครับอันนี้เป็นของ Finance Revision ทั้งนั้นอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับพนักงานทั้งหมดหกตัวนะครับผมมี Cashier Restock Manager Guard Delivery แล้วก็ Finance Revision นะครับแต่ละตัวทำงานต่างกันออกไปนะผมอย่าจ้างผิดตัวนะครับจะจ้างคนมาจับโจรแต่ไปจ้างแคชเชียร์นะผมจบเลยนะครับเสียตังค์ฟรีนะผมแล้วก็พนักงานยิ่งนะผมยิ่ง level up ง่ายหรือว่าไม่ใช่สิยิ่ง level up ความสามารถยิ่งเพิ่มนะครับอย่างยิ่งผมเนี่ยทำเวลห้าแล้วนะครับ ความสามารถในการเช็คของเนี่ยมันจะเร็วมากเลยนะผมเช็คเอาท์นะครับเอาของมาวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เสร็จเลย นะผม ก็ความสามารถเพิ่มนะครับสำหรับต่อไปนะผมอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะครับ ผมไม่มั่นใจว่าอัปเดตมันมาถึงไหนนะครับ แต่ก็พยายามจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งของที่ผมต้องทำอ่ะ มันยากมากนะครับ ใน Infrastructure มาเพิ่มของเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือนี่ไง โอ้โห ห้าล้านนะท่านผู้ชม Tram Tram Station นะครับ ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ แต่ Station แปลว่าสถานีนะผม เจ้าตัวนี้นะครับ ผมต้องการเงินอีกล้านสองนะเพื่อมาซื้อมันนะครับ เขาบอกว่ามันเป็น an underground tram station ก็คือเป็นรถไฟใต้ดินนะผม สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างเจ้าตัวจอดรถเหรอ จอดอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการจอด parking นะครับ เป็นการให้ลูกค้าเอารถมาจอดนะครับ หรือว่าเป็นการลงจอดเพื่อเอาลูกค้าเข้าร้านนะครับผม ซึ่งตัวนี้มีราคา ห้า ล้านเหรียญนะครับ ผมที่มีอยู่ไม่ถึง สี่ ล้านเหรียญนี่ทำใจเลยนะครับ ก็นะผม เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับเถื่อไปทิปท้ายไว้นะครับผม ผมก็จะขอตัดคลิปนี้นะครับ ไม่ให้ทำรีวิวอันใหม่ก่อนนะครับ ขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ ผมจะมาสอนแค่พนักงานทั้งหมดนะครับ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ส่วนคลิปเพิ่มเติมดูได้จากใต้ description นะครับ อย่าง finance reps delivery guard สอนไว้ทุกอย่างมาแล้วนะครับ แล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ ก็สอนรายละเอียดไปแล้วนะครับ ละเอียดมากเลยนะครับ ไปดูด้วยนะครับผม โอเคนะครับ วิธีได้ตังค์ให้เยอะนะครับผมทำมันยังไงนะครับ เพราะว่าเกมนี้เน้นตังค์อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยผมต้องการตังค์ด้วยนะครับ จะสร้างตัวนี้นะครับ
Ja.
ก็แนะนำนะผม ไปดูคลิปสูตรนะครับ พี่สอนทุกอย่างไว้แล้วล่ะนะ พี่ทิ้งทุกอย่างก่อนตายไว้แล้วอะนะครับ เหลือแต่ว่าให้เราไปดูกันหมดนะครับ ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งไปดูสูตรลับๆผมนะ เออทำตังค์นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่นะครับ แล้วก็ทำไม่ดีด้วยนะครับ มันก็ได้ยินเยอะนะครับผม ส่วนเคล็ดลับนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนนะครับผมเข้าบิวนะครับ แล้วก็ไปดูตรง decoration นะครับผม เข้ามาตรงนี้นะครับ มีไม่กี่อย่างเท่านั้นที่เราจะสังเกตนะ ก็คือตัวนี้ นี่ money tree นะครับผม ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยิ่งยิ่งมีเยอะคุณจะได้ตังค์เยอะนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยวางไว้แล้วเกือบ สิบสี่ ต้นนะครับ ก็วางไว้ทั้งหมดแหละอ่า ตัวนี้เป็นตัวคูณตังค์นะครับ คลิปสอน Money Tree ก็สอนไปแล้วนะครับ อยู่ในช่องผมนี่แหละนะครับผม ก็สามารถเลื่อนหาได้ในใน channel ผมนี่แหละนะครับ อาจจะไม่ได้แปะลิงก์นะ เออ ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะครับ มันจะบวกเงินทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่เราขายได้กำไรนะครับผม ผมซื้อมา เจ็ดร้อย จริงๆมันควรขายได้ เจ็ดร้อย แต่แบบขายได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยสี่สิบ อะไรอย่างงี้นะครับ ก็คูณตามจำนวนต้นที่เรามีไปนะครับ แล้วถ้าคุณปลูกเป็นร้อยต้นแล้วได้ทีละพันหนึ่งนี่คูณมากเลยนะ เยอะมากเลยนะผม ถือว่าโกงนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับสุดท้ายนะครับ อัปเดตของใหม่นะครับ ก็ไม่รีวิวแล้วกันนะผม ก็คือของพวกเครื่องใช้นะครับ Garden Tools นะครับผม ของใช้สวนหลังบ้านนะครับ Garden แปลว่าสวนนะ เออ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกรถ Wheelbarrow ก็เป็นพวกรถไถหญ้ารถตัดหญ้าในพืชพัฒนาซอมบี้อ่ะ เออ นะ รถตัดหญ้า โฮที่ขุดจอบสวนอะไรต่างๆนะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ ผมก็มาบอกแค่นี้แหละนะครับ โอเค นี่คือสำหรับอัปเดตที่ผมเท่าที่ผมจะรู้นะครับ ถ้ามีคลิปหรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใต้ description เหมือนเดิมนะครับ ใต้คอมเมนต์นะผมก็จะเขียนอธิบายไว้ด้วยนะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับ และสำหรับวันนี้นะผมพนักงานทุกตัวแล้วก็ของใหม่ tram station ห้าล้านต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับ แล้วก็เคล็ดลับนิดนึงนะผมสำหรับ Money Tree นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับ ROTIGAMER นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมสำหรับคลิปหน้ารถไฟฟ้าห้าล้านนะครับอีกล้านสองเอง ผมจะเปิดไว้ทั้งคืนนะวันนี้ต้องได้นะครับ ก็ขออภัยที่คลิปมันไม่ได้อัปโหลดนานนะ เพราะว่าพี่หมกกับเกมผีมากเลยครับ The Mimic Nightmare นะมันไม่ผ่านสักทีนะเดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องเจอกันอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาตัวไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม ไปแล้วจ้า